ใช่ว่าจะมีแต่ศาสนาคริสต์เพียงศาสนาเดียว ที่มีความเชื่อในวันสิ้นโลก บอกได้เลย ว่าแทบทุกศาสนาต่างมีความเชื่อ ที่เป็นไปทิศทางเดียวกัน ศาสนาอิสลามก็เช่นกันค่ะ อิสลามซึ่งเป็นศาสนาที่ยิ่งใหญ่ศาสนาหนึ่งในโลกเรา ต่างก็มีความเชื่อ ที่ไม่แตกต่างเกี่ยวกับวันสิ้นโลกเหมือนกับศาสนาอื่นๆ เชื่อกันว่าพระเจ้าเมื่อสร้างโลกได้ ก็สามารถทำลายลงได้เช่นกัน วันสิ้นโลกของอิสลาม ก็มีคติความเชื่อคล้ายกับศาสนาคริสต์มาก อาจจะเป็นเพราะ ว่าพื้นฐานกำเนิดของศาสนาทั้งสองนั้น มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน แต่ก็มีความแตกต่างในความเชื่อบางอย่าง เช่นเรื่องของความเชื่อในพระเจ้า แต่อย่างไรแล้ว เรื่องราววันสิ้นโลกของสองศาสนาแทบจะเหมือนกัน เพราะต่างเชื่อว่า พระเจ้า จะกลับมาพิพากษามวลมนุษยชาติอีกครั้ง ชาวอิสลามเรียกขังวันนั้นว่า วันกียามะ วันกียามะเป็นวันแห่งความพินาศแตกสลาย อีกนัยยะหนึ่งก็คือวันแห่งการพิพากษา หรือวันกำเนิดปรโลก วันกำเนิดปรโลก โลกใหม่ ที่เกิดขึ้นในวันดังกล่าวนั้น เป็นโลกอมตะ เรียกว่าโลกอาคีรัต มนุษย์และสรรพสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นในโลกนี้ จะมีชีวิตอันเป็นนิรันดร ในวันกียามะนี้ ทุกชีวิตที่ตายไปแล้ว จะกลับฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่ง เพื่อชำระผลกรรมที่ทำไว้ ในช่วงเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่ มุสลิม ผู้ศรัทธาในวันพิพากษา และสร้างสมความดีไว้มาก จะได้ไปสู่ปรโลก พบกับชีวิตนิรันดรในสวงสวรรค์ ซึ่งแตกต่างจากผู้ที่ปฏิเสธพระเจ้า และทำความชั่ว ก็จะต้องไปตกสู่นรกชั่วนิรันดร ในวันกียามะ ตามความเชื่อของศาสนาอิสลาม พูดได้เลยว่า มีความน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก ซึ่งในพระคัมภีร์อัลกุรอาน ก็ได้มีกล่าวถึงเรื่องนี้ หากคุณผู้ฟังสนใจ ว่าวันกียามะมีการบอกกล่าวเช่นใด สามารถไปหาอ่านได้ ในคัมภีร์อัลกุรอาน ส่วนทางด้านพุทธศาสนากับการสิ้นสูญของโลก ศาสนาพุทธนั้นก็มีความเชื่อ เกี่ยวกับการอันสิ้นสูญเช่นเดียวกัน แต่จะมีความแตกต่างกันบ้าง ศาสนาคริสต์กับอิสลาม จะมีความเชื่อในวันสุดท้ายคล้ายๆกัน นั่นคือการกลับมาของพระเจ้า ในการมาพิพากษามนุษย์ ผู้ซึ่งถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่ง นั่นก็คือผู้ที่ดำรงศรัทธาเชื่อมั่น ต่อพระเจ้า ทำความดีต่างๆในชีวิตสม่ำเสมอ กับอีกพวกหนึ่ง ก็คือพวก ที่ไม่มีความศรัทธาในพระเจ้า กระทำแต่สิ่งที่เป็นชั่วร้ายต่อมวลมนุษย์ แต่ในศาสนาพุทธ ไม่ได้บอกถึงการสิ้นสูญของโลกใบนี้ ไว้ในปรัชญาความเชื่อดังเช่น หลายๆศาสนาที่ผ่านมา แต่ให้น้ำหนักการอันสิ้นสูญนี้เป็นไปในเรื่องราวของธรรมชาติ โดยการเปรียบเทียบเฉกเช่น สังขารของมนุษย์ ที่ต้องมีเสื่อมไปเป็นธรรมดา ตามกฎของธรรมชาติ ที่ไม่สามารถมีใคร ที่หลีกเลี่ยงได้เลย โดยในศาสนาพุทธได้กล่าวเรื่องการพินาศสูญสิ้นของโลกใบนี้ ไว้ในสุริยสูตรอันมีความว่า สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณ อัมพปาลีวัน ใกล้พระนครเวสาลี ณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุท่านทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้น ทูลรับพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนไม่น่าชื่นชม นี้เป็นกำหนดควรเบื่อหน่าย ควรคลายกำหนัด ควรหลุดพ้นในสังขารทั้งปวง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ขุนเขาสิเนรุ โดยยาว แปดหมื่นสี่พัน โยชน์ โดยกว้าง แปดหมื่นสี่พัน โยชน์ อย่างลงในมหาสมุทร แปดหมื่นสี่พัน โยชน์ สูงจากมหาสมุทรขึ้นไป แปดหมื่นสี่พัน โยชน์ มีการบางคราวที่ฝนไม่ตกหลายปี หลายร้อยปี หลายพันปี หลายแสนปี เมื่อฝนไม่ตก พืชคาม พูดคาม และติณชาติ ที่ใช้เข้ายา ป่าไม้ใหญ่ ยอมเฉาเหี่ยวแห้ง เป็นอยู่ไม่ได้ชั้นใด สังขารก็ฉันนั้น เป็นสภาพไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ไม่น่าชื่นชม นี้เป็นกำหนดควรเบื่อหน่าย ควรคลายกำหนัด ควรหลุดพ้น ในสังขารทั้งปวง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในการบางครั้งบางคราว โดยล่วงไปแห่งกาลนาน พระอาทิตย์ดวงที่สองปรากฏ เพราะพระอาทิตย์ดวงที่สองปรากฏ แม่น้ำลำคลองทั้งหมดย่อมหวดแห้ง ไม่มีน้ำฉันใด สังขารก็ฉันนั้น เป็นสภาพไม่เที่ยง ควรหลุดพ้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในการบางครั้งบางคราว โดยล่วงไปแห่งกาลนาน พระอาทิตย์ดวงที่สามปรากฏ เพราะอาทิตย์ดวงที่สามปรากฏ แม่น้ำสายใหญ่ๆ คือแม่น้ำคงคา ยมุนา อจิรวดีสรภู มหี ทั้งหมดย่อมหวดแห้ง ไม่มีน้ำฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายก็ฉันนั้น เป็นสภาพไม่เที่ยง ควรหลุดพ้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในการบางครั้งบางคราว โดยล่วงไปแห่งกาลนาน พระอาทิตย์ดวงที่สี่ปรากฏ เพราะอาทิตย์ดวงที่สี่ปรากฏ แม่น้ำสายใหญ่ๆ ที่ไหลมารวมกันเป็นแม่น้ำใหญ่ คือแม่น้ำคงคา ยมุนา อจิรวดี สารภู มหี ทั้งหมดย่อมหวดแห้ง ไม่มีน้ำชั้นใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายเหล่านั้น เป็นสภาพไม่เที่ยงควรหลุดพ้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในการบางครั้งบางคราว โดยล่วงไปแห่งกาลนาน พระอาทิตย์ดวงที่ห้าปรากฏ เพราะพระอาทิตย์ดวงที่ห้าปรากฏ น้ำในมหาสมุทรลึกหนึ่งร้อยโยชน์ สองร้อยโยชน์ก็ดี สามร้อยโยชน์ก็ดี สี่ร้อยโยชน์ก็ดี ห้าร้อยโยชน์ก็ดี หกร้อยโยชน์ เจ็ดร้อยโยชน์ก็ดี ย่อมงวดลงเหลืออยู่เพียงเจ็ดชั่วต้นตาล หกชั่วต้นตาลก็มี ห้าชั่วต้นตาลก็มี สี่ชั่วต้นตาลก็มี สามชั่วต้นตาลก็มี สองชั่วเพียงเอว เพียงเข่า เพียงแต่ข้อเท้า เพียงรายรอยเท้าโค ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย น้ำในมหาสมุทรยังเหลืออยู่เพียงในรอยเท้าโค ในที่นั้นๆ เปรียบเหมือนในฤดูแล้ง เมื่อฝนเมล็ดใหญ่ๆตกลงมา น้ำเหลืออยู่ในรอยเท้าโคในที่นั้นๆ ฉะนั้นเพราะพระอาทิตย์ดวงที่ห้าปรากฏ น้ำในมหาสมุทร แม้เพียงข้อนิ้วก็ไม่มีฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายก็ฉันนั้น เป็นสภาพไม่เที่ยง ควรหลุดพ้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในการบางครั้งบางคราว โดยล่วงไปแห่งกาลนาน พระอาทิตย์ดวงที่หกปรากฏ เพราะอาทิตย์ดวงที่หกปรากฏ แผ่นดินใหญ่นี้แหละ ขุนเขาสิเนรุ ย่อมมีกลุ่มควันพุ่งลอย เปรียบเหมือนนายช่าง เผาหม้อที่ปั้นดีแล้ว ย่อมมีกลุ่มควันพลุกขึ้น ฉะนั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายก็ฉันนั้น เป็นสภาพไม่เที่ยง ควรหลุดพ้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในการบางครั้งบางคราว โดยล่วงไปแห่งกาลนาน พระอาทิตย์ดวงที่เจ็ดปรากฏ เพราะอาทิตย์ดวงที่เจ็ดปรากฏ แผ่นดินใหญ่นี้และขุนเขาสิเนรุ ไฟจะติดทั่วทุกโชติช่วง มีแสงเพลิงเป็นอันเดียวกัน เมื่อแผ่นดินใหญ่และขุนเขาสิเนรุ ไฟเผาลุกโชน ลมหอบเอาเปลวไฟฟุ้งไปจนถึงพรหมโลก เมื่อขุนเขาสิเนรุ เผาลุกโชนกำลังทลาย ถูกกองเพลิงใหญ่เผาท่วมตลอดแล้ว ยอดเขาแม้ขนาดหนึ่งร้อยโยชน์ สองร้อยโยชน์ สามร้อยโยชน์ สี่ร้อยโยชน์ ห้าร้อยโยชน์ย่อมพังทลาย เมื่อแผ่นดินใหญ่และขุนเขาสิเนรุ ถูกไฟเผาผลาญอยู่ ย่อมไม่ปรากฏขี้เถ้าและเขม่า เปรียบเหมือนเมื่อเนยใสหรือน้ำมันถูกไฟเผาผลาญอยู่ ย่อมไม่ปรากฏขี้เถ้าและเขม่าฉันนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายก็ฉันนั้น เป็นสภาพไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนไม่น่าชื่นชม ควรจะเบื่อหน่าย ควรคลายกำหนัด ควรหลุดพ้นในสังขารทั้งปวง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในข้อนั้น ใครจะรู้ใครจะเชื่อ ว่าแผ่นดินนี้และขุนเขาสิเนรุ จักถูกไฟไหม้พินาศไม่เหลืออยู่ นอกจากอริยสงฆ์ผู้มีบทอันเห็นแล้ว หมายถึงโสดาบัน จากสุริยสูตรบทนี้ คงเป็นการบอกเล่าเรื่องของการสิ้นโลก การพินาศของโลก และจักรวาลบนพื้นฐานของคำสอนเปรียบเทียบเรื่องสังขารและความไม่เที่ยงทั้งปวง แต่ประโยคที่ว่า แผ่นดินนี้และขุนเขาสิเนรุจักถูกไฟไหม้พินาศไม่เหลืออยู่ นอกจากอริยสงฆ์ผู้มีบทอันเห็นแล้ว หมายถึงโสดาบัน พระสูตรดังกล่าวก็น่าสนใจอยู่ไม่น้อย เหมือนเป็นนัยสำคัญที่พระพุทธเจ้าได้บอกว่า ผู้ที่จะสามารถรู้เรื่องการแตกทำลายของสังขารทั้งหลาย ในจักรวาลได้อย่างท่องแท้ รวมถึงการมลายสิ้นของโลกและจักรวาล ก็น่าจะต้องเป็นอริยบุคคล ตั้งแต่ชั้นของพระโสดาบันขึ้นไป และชาวพุทธ ที่ศึกษาสุริยสูตรนี้บางคนก็เชื่อว่า หากเมื่อมีพระอาทิตย์ทั้งเจ็ดดวง ก็จะถึงกาลอันเป็นอวสานของโลกและจักรวาลนี้อย่างแน่นอน จนเป็นเหตุของการตีความไปต่างๆนานา บางคนก็ว่า นั่นคงเป็นระเบิดนิวเคลียร์ที่มีการทำลายล้างสูง แต่จริงๆ เรื่องในสุริยสูตรนี้ ก็ไม่เห็นต้องตีความอันใดเลย เพราะดูเหมือนว่าพระอาทิตย์ทั้งเจ็ดดวง ในการดับสิ้นของโลกน่าจะมีแนวโน้มเป็นจริงเช่นนั้น การกล่าวสุริยสูตรขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใกล้เคียงกับทฤษฎีการกำเนิดโลกและจักรวาล ที่นักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันต่างเชื่อถือ คุณผู้ฟังลองสังเกตดูสิว่า ข้อสันนิษฐานของทฤษฎีบิ๊กแบง ในอุณหภูมิขณะเกิดบิ๊กแบงนั้น จะเป็นอุณหภูมิที่สูงมาก และเมื่อจักรวาลขยายตัว อุณหภูมิก็จะลดลง แต่เมื่อสิ้นสุดการขยายตัวตามทฤษฎี ที่นักจักรวาลวิทยาหลายท่าน ได้สันนิษฐานกันมา เอกภพจะหดตัวอีกครั้ง จนดึงดาราจักรทั้งหลาย มาใกล้กันหรือชนกันในที่สุด จึงไม่แปลกว่า จะมีดวงอาทิตย์ถึงเจ็ดดวง เพราะแต่ละดาราจักรน่าจะมีดวงดาวที่คล้ายๆ ดวงอาทิตย์อยู่ในแต่ละดาราจักร การหดตัว เหมือนเป็นการดึงดาราจักรต่างๆมาใกล้กัน และจึงเป็นไปได้อย่างมาก ที่เราจะเห็นดวงอาทิตย์หลายดวง ในกาลอนาคตอันใกล้โพ้น และข้อที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่ง กับความเป็นไปได้อย่างมาก ในเรื่องสุริยสูตรนี้คือ ดวงอาทิตย์ทั้งเจ็ดดวง ตามที่พระพุทธองค์กล่าวไว้ ในวันสิ้นโลก แต่ละดวงจะค่อยๆเกิดขึ้นทีละดวงทีละดวง จึงสัมผัสกับเรื่องของความเป็นจริงในเอกภพว่า กว่าที่ดาราจักรจะชนกัน ไม่ได้รวดเร็วเท่าไหร่นัก เราน่าจะได้เห็นดวงอาทิตย์เกิดขึ้นใหม่ทีละดวงทีละดวงจนครบทั้งเจ็ดดวงถึงกาลนั้นเมื่อไร ก็คงใกล้จุดอวสานของโลกเราอย่างแน่นอน และขณะนั้นคงจะร้อนอย่างหาที่เปรียบไม่ได้เป็นแน่ ที่พระพุทธเจ้ากล่าวไว้ ในสุริยสูตร สันนิษฐานได้ว่า คงไม่เกินต่อความจริงและน่าเป็นไปได้ หากทฤษฎีจักรวาลขยายและมีโอกาสหดตัว ลงสู่จุดเริ่มต้นนั้นเป็นจริง ทำให้เป็นสิ่งที่น่าคิด และต้องค้นหาคำตอบกันต่อไป แต่ก็คงอีกไกลมากกว่าจะถึงการอวสาน เพราะก่อนที่โลกและจักรวาลจะแตกดับ ก็คงมีเรื่องราวที่มนุษย์ ต้องเผชิญแก้ไขต่อไป อีกยาวนานเลยทีเดียวค่ะ แม้แต่ ในสุริยสูตรก็ไม่ได้บอกหรือทำนายการแห่งวันสิ้นโลกเลย บอกไว้เพียง ว่ามีการเกิดวันที่โลกพินาศจริงเท่านั้น